สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดโต้หลังหนอก มีดโต้ปลายตัดด้ามบ้อง หลังหนอกกับมีดเฉาะตาลหัวโป๊ะ ด้ามไม้ประดู่ อันนี้ค่ะ มาเบิ่งอันแรกนี่ค่ะ อันนี้สามคูณสิบนิ้วราคาสี่ร้อยบาท หลังหนอกเด้อค่ะ หลังคนเพิ่นก็มักหลังตรงแล้วคนเพิ่นก็มักหลังหนอกเนาะค่ะแล้วแต่ยายนงตีตามสั่งเลยค่ะ บอกแบบใดยายนงก็เฮ็ดจังซั่นล่ะค่ะ ตีตามใจลูกค้าค่ะให้เฮ็ดทรงใดให้เฮ็ดแบบใดยายนงก็ตีตามลูกค้าบอกนะคะนี่สามคูณสิบนิ้วราคาสี่ร้อยบาท ต่อมามาเบิงอันนี้ค่ะ มีดเฉาะตาลนี่สามคูณหกนิ้วราคาสี่ร้อยบาท อันนี้ก็สี่ร้อยบาทเฮ็ดจากเหล็กแหนบคือกันค่ะ อันนี้ก็สี่ร้อยบาท งามงามพี่น้อง ด้ามไม้ประดู่ด้ามไม้ดูเด้อพี่น้องนี่เบิ่งทางสันเบิ่งทางสันนี่หกมิลนี่ค่ะ พี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ อยากได้มีดแหลม อยากได้เสียม อยากได้มีดตอก อยากได้มีดได้ขวานได้เสียมก็โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง สามารถเข้าไปชมได้ทาง YouTube หรือทางเพจ Facebook เข้าชมเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่สวัสดีค่ะ